สวัสดีครับผม เพิ่งไป รับโค้ชมาจากวังบุรพาเมื่อวาน วันนี้เลยมาลอง เทสสักหน่อยที่สนาม พนมสารคาม ฉะเชิงเทรา ลองดูครับ ลองสักหน่อยก่อนจะเอาไปแต่ง โอเคครับ เยี่ยม
เรายิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่